เสร็จสรรพเรากลับมาว่ากันต่ออีก พูดถึงนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสิน คือ ท่านก็นี่ ท่านนับช่วงเวลาเท่านั้นนะ น่าจะเป็นช่วงเวลาเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วเดินทางมากที่สุด นี่ใครพรรคเพื่อไทยเชื่อผม แปลระยะทาง คิดเป็นกิโล มันทำได้นะ
ค่ะ
ว่า ตั้งแต่รับตำแหน่งเนี่ยท่านนายกเดินทางไปปฏิบัติราชการเนี่ยกี่กิโลเมตรแล้ว
อืม
จะไปอเมริกา2 รอบแล้วนะ
ค่ะ
ใช่ไหมตอนนี้ไปญี่ปุ่น ก่อนหน้านี้ก็ไปจีน ไปไหนแหละน้องไบร์ทหลายที่นะ ในประเทศนี่ก็บินจระวันเลยวันเดียวไป3 ภาคยังมีเลย
ใช่มีไปทางใต้แล้วก็มาสุโขทัยแล้วก็ไปเชียงใหม่ใช่ไหมคะแล้วก็ครม.สัญจรหนองบัวลำพู
ใช่ไหม เพื่อไทยต้องทำแบบอะไรนะ เอาตั้งแต่รับตำแหน่งท่านได้เดินทางมากี่กิโลแล้ว
ระยะทาง
เอาตัวเราไปญี่ปุ่น
ค่ะช่วงนี้อยู่ญี่ปุ่น
มีการประชุมใหญ่ก็คือการประชุมสมัยพิเศษอาเซียนญี่ปุ่น จัดขึ้นที่โตเกียว ท่านนายกเมื่อวานนี้ยอมรับว่าไปก่อนล่วงหน้า2 วันนะ เป็นเพราะอะไรเหรอ
ใช่ค่ะ ท่านจะไปเจรจาการค้าค่ะซึ่งท่านนายกเศรษฐาบอกว่าส่วนมากจะเป็นเรื่องยานยนต์แล้วก็จะพยายามให้บริษัทยานยนต์ญี่ปุ่นเนี่ยมาพบมากขึ้นนะคะมีนักธุรกิจไทยไปด้วยค่ะเพื่อไปพูดคุยการลงทุนแต่ว่าเขาเดินทางไปกันเองนะคะ แล้วคุณเศรษฐาก็ยกตัวอย่างอย่างเช่นประธานบริษัท Honda อย่างเงี้ยจะไปช่วยเจรจามีประธานโตโยต้าแล้วก็อีกหลายๆท่านเลยค่ะ คือเป็นที่ทราบกันดีว่าญี่ปุ่นเนี่ยมาลงทุนสูงสุดในไทยตลอด 50 ปีดังนั้นคุณเศรษฐาบอกเราจะพยายามทำให้ความสัมพันธ์นี้มันเข้มแข็งมากขึ้นทั้งเรื่องการลงทุนของทั้งสองฝ่ายและเราได้ประกาศจะให้วีซ่าฟรีกับนักธุรกิจญี่ปุ่น
ฟังสักนิดหนึ่งแล้วเดี๋ยวผมจะมาตั้งข้อสังเกตในมุมของฝ่ายค้าน
ค่ะ
นะครับ ก็เป็นการเยือน ญี่ปุ่นเป็นครั้งแรกนะครับ ก็มีเรื่องที่ต้องพูดคุยกันเยอะแน่นอนครับ เราไปล่วงหน้าก่อนประมาณ2 วัน ไปเจรจาเรื่องการค้าญี่ปุ่น นะครับ ส่วนมากก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับทางด้านยานยนต์นะครับ ที่ เราต้องมีการพูดคุยกันนะครับ แล้วก็จะเจอรายใหญ่หลายรายเหมือนกัน ธุรกิจอื่นก็มีเจอ Panasonic ด้วย นะครับแล้วก็ยังมีนัดอีกหลายนัดที่ยังกำลัง confirm กันอยู่ ก็หวังว่าจะมีการลงทุนเพิ่มมากขึ้น นะครับ เราก็อยากให้ทางฝ่าย บริษัทยานยนต์ของญี่ปุ่นมาลงทุนเพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะยิ่งทางด้าน EV นะครับ โอ้ยังไงก็แสงสว่างมีอยู่แล้วครับ แต่ว่าเรื่องของความหนักใจเรื่องของความแบกความหวัง เรื่องของปากท้องของพี่น้องประชาชนทั้ง 68 ล้านคน เป็นหน้าที่ของรัฐบาลครับที่ต้องทำต่อไปครับ คงไม่มี การเพียงพอครับต้องทำต่อไปเรื่อยๆนะครับญี่ปุ่นเองอย่างที่ทราบกันดีอยู่ว่าเป็นประเทศที่มาลงทุนสูงสุดในประเทศไทยนะครับในตลอด 50 ปีที่ผ่านมานะครับเพราะฉะนั้นเราก็พยายามที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้เข้มแข็งมากขึ้นทางด้านการลงทุนทั้งสองฝ่ายนะครับแล้วก็เราก็มีการประกาศว่า เราจะให้วีซ่าฟรีกับนักธุรกิจญี่ปุ่นด้วยเหมือนกันนะครับที่เข้ามาลงทุนก็ทำให้การที่เข้าออกเมืองของทั้งสองประเทศทั้งสองทาง สะดวกสบายยิ่งขึ้นนะครับมีความอำนวยความสะดวกซึ่งกันและกันมากยิ่งขึ้น
นี่ท่านผู้ชม อ่ะก็เดี๋ยวดู ภารกิจของท่านที่เดินทางไปรอบนี้ 14 ถึง 18 เลยนะ
ค่ะ
คือมันจะมีทั้งกรณีการพบบริษัทเอกชนซึ่งเป็นภารกิจหลักเลย
ค่ะ
ทุกที่ก็จะเป็นแบบนี้
ค่ะ
แล้วก็จะมีเกี่ยวกับอะไรล่ะ ก็ทวิภาคี นอกจากการพหุภาคีก็คือการประชุมอาเซียนญี่ปุ่นสมัยสามัญฉลอง 50 ปีกำลัง สมัยพิเศษ ตัดกลับมาที่ประเทศไทย ในโซเชียลก็บอกอีกแล้วเนี่ย จะไม่ตอบกระทู้เลยใช่ไหมเนี่ย ขณะที่ทางด้านของพรรคเพื่อไทยก็จะบอก เอานี่ไม่รู้เหรอนายกไปญี่ปุ่น ไปปฏิบัติภารกิจ
ค่ะ
คาดว่าอีกฝั่งหนึ่งบอกนี่ ไปล่วงหน้า2 วัน
อืม
ขณะที่อีกด้านหนึ่งก็จะบอกเอาไปล่วงหน้าจะไปเจรจาเอกชนไง
ค่ะ
คงไม่ถึงขนาดที่จะหลบการตอบกระทู้
อืม <chuckles>
โดยไปญี่ปุ่นก่อนกำมังนี่ขนาดนี้นี่การเมือง ท่านผู้ชม แต่เป็นว่าเมื่อวานก็เป็นกระทู้ถามสดท่านนายกก็ไม่อยู่อยู่แล้วไปตั้งแต่เช้าอ่ะ
ค่ะ คุณรังสิมันต์โรมนะคะ เป็นผู้ถามกระทู้นี้ค่ะ ก็ถามถึงกรณีที่คุณเศรษฐาพูดในที่ประชุมสสเพื่อไทย คุณผู้ชมคงจำกันได้ 21 พฤศจิกายน
แล้วก็โยงมาถึงกรณีผู้กำกับตม.ภูเก็ตลาออกนะ
มันส่อเขาเป็นการโยกย้ายที่ไม่เป็นธรรมหรือไม่ ก็มีการเปิดจดหมายลาออกของท่านผู้กำกับตม.ภูเก็ตท่านนี้ด้วยนะคะ
คนที่ชี้แจงก็เป็นคุณสมศักดิ์เทพสุทิน
ค่ะ
ก็เปิดเกณฑ์อาวุโสการทำงานให้ดูเลยเหมือนกัน ว่าไปตามกฎหมายอย่างไร แล้วก็ย้ำก็อย่างที่เคยเป็นประเด็นนั่นแหละ การลาออกของผู้กำกับตม.ภูเก็ต มันคนละเรื่องกับกรณีการตั้งพันตำรวจเอกพัฒน์ธงเทียวซึ่งเป็นหลานคุณหญิงพจมานเนี่ย
ค่ะ
เป็นผู้กำกับท่าอากาศยานภูเก็ตตม.ท่าอากาศยานภูเก็ตมันคนละตำแหน่งกัน
ตอม ใช่ค่ะ
คนละตำแหน่งกันไปดูช่วงนี้สักนิดหนึ่งทั้งสองฝากเลยเป็นการเมืองอยู่เหมือนกัน
ในวันที่ท่านนายกพูดในที่ประชุมตามคลิปวิดีโอที่ผมได้แสดงไปแล้วคือวันที่ 21 พฤศจิกายน 2566 เป็นเวลา ก่อนที่คำสั่งแต่งตั้งจะออกมาอย่างเป็นทางการ ท่านนายกรู้ได้ยังไงฮะ ว่าใครสมหวัง และใครไม่สมหวัง มีผู้บัญชาการ ผู้บังคับการ คนไหน เอาข้อมูลดังกล่าวมาบอกท่านนายก ถ้าท่านนายกไม่รู้ด้วยตัวเองก็ต้องมีคนมาบอกใช่ไหม ถ้าทำแบบนั้นก็จะเป็นการฝ่าฝืนระเบียบตล.นำข้อมูลแต่งตั้งผู้กำกับไปบอกนายกรัฐมนตรีไปบอกสสของพรรคเพื่อไทยท่านทำแบบนี้ได้อย่างไร ท่านทราบเรื่องนี้ไหมฮะ การที่ตั๋วผู้กำกับ ซึ่งมีผู้ที่เกี่ยวข้องหลายส่วน แต่เรื่องกลับเงียบไม่ได้รับการตอบรับใดๆต่อจากนายกรัฐมนตรี หรือสำนักงานตำรวจแห่งชาติเลย ผมขอถามท่านนายกว่าสรุปแล้วเนี่ย ท่านจะไม่จัดการอะไรเลยกับเรื่องนี้เลยใช่ไหม ไอ้ที่ท่านบอกว่าในห้องนี้เนี่ย มันคือใครฮะ ก็ใช่สสพรรคท่านหรือเปล่า ถ้าการกระทำเหล่านั้นเป็นการกระทำที่ทุจริตสสพรรคท่านทุจริตด้วยหรือเปล่าตกลงท่านไม่ทำแล้วเหรอฮะ ท่านจะปล่อยเกียร์ว่างแบบนี้ไปแล้วใช่ไหมฮะ
เรื่องนี้ท่านนายกรัฐมนตรีพูดแบบกระชับ อาจจะทำให้สังคม เข้าใจไปอีกทิศทางหนึ่ง และมีการนำไปขยายผลในทางการเมืองที่เป็นเชิงลบ จากคำพิจารณาของ คำพูดของท่านนายกรัฐมนตรีได้อธิบายชัดเจนว่าไม่มี การให้ความช่วยเหลือใดๆทั้งสิ้น เพราะในประโยคแรกที่กล่าวว่ามั่นใจว่ามีผู้ผิดหวัง สะท้อนว่าไม่มีการช่วยเหลือ จึงมั่นใจว่า มีผู้ผิดหวังอย่างแน่นอน ส่วนคำพูดที่ว่าขอตำแหน่งเพราะมันเยอะเหลือเกินนั้นข้อเท็จจริงเป็นการปรึกษาหารือของสสในพื้นที่ ที่เป็นตัวแทนของประชาชนนายกรัฐมนตรีได้ยืนยัน หลังจากนั้นอีกวันหนึ่งคือวันที่ 22 พฤศจิกายน เรื่องการแต่งตั้งตนเองไม่สามารถทำได้เนื่องจากพรบ.ตำรวจแห่งชาติซึ่งนายกรัฐมนตรีมีอำนาจสั่งแต่งตั้งแต่ ว่า ยศพลตำรวจตรีขึ้นไปเท่านั้นต่ำกว่านั้นลงมาเป็นอำนาจของผบ.ตร.ซึ่งท่านไม่สามารถก้าวล่วงในส่วนนี้ได้ซึ่งตรงนี้ผมเห็นและหลักการแนวทางและเอกสารที่เป็นเครื่องพิสูจน์ความชัดเจนที่ท่านนายกรัฐมนตรีตั้งใจจะแก้ปัญหา บ้านเมืองแต่ว่าปัญหาประเด็นของคำพูดคำจาตรงนี้ต้องเรียนว่ามันอาจจะมองไปในทิศทางแล้วแต่คนที่จะมองและตีความ
นี่นะท่านผู้ชม